สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark Vision กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับหวังว่าคุณผู้ชมทุกคนจะได้อรรถรสในการรับฟังมากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากผมเปลี่ยนไมค์ใหม่นะครับ เพราะว่าคลิปกันก่อนหน้านี้ เป็นไมค์ของหูฟังนะครับ อาจจะทำให้เสียงอู้อี้ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ผมหวังว่าตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมจะได้อรรถรสในการรับชมรับฟังที่ดียิ่งขึ้นนะครับผม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาต่อจาก อี พี ที่แล้วกันเลย จากตอนที่แล้วนะครับ พระเอกก็ได้พูดไว้ว่าเคอร์เซ่นั้นอาจจะเป็นคนเดียวนะครับที่รับการฝึกพิเศษนี้ไหวนะครับ เนื่องจากว่าเพื่อนที่โลกเดิมของพระเอกนั้นไม่มีใครอยากจะมาฝึกพิเศษแบบนี้เลยนะครับ ตัดภาพมาที่ณปัจจุบันนะครับ นีน่าก็ได้ถามกับพระเอกไปว่า แต่พวกนายน่ะเพิ่งเจอกันเมื่อวานนี้เองนะ พวกนายสองคนทำไมถึงมีความสัมพันธ์ในฐานะเพื่อนร่วมทีมที่ดีขนาดนี้ล่ะ ทั้งๆที่นายเพิ่งกดดันเธอไปขนาดนั้น ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ ฉากที่สองคนนี้คุยกันเป็นฉากที่ก่อนที่นีน่าจะมาเจอกับเคอร์เซ่ที่ริมธารนะครับ เป็นภาพอดีตนะครับที่ทั้งสองคนนี้ได้คุยกันไว้ นีน่าผู้เฝ้ามองการฝึกของพระเอกกับเคอร์เซ่ เธอนั้นถึงกับเหงื่อตกเนื่องจากว่าการฝึกนั้นมันโหดยิ่งกว่าการแข่งจริงซะอีก พระเอกก็ได้พูดไปว่า ผมไม่ว่าอะไรหรอกนะ ถ้าเธอจะเกลียดผม ผมมาที่นี่ไม่ได้มาหาเพื่อน และมันก็ไม่สำคัญว่าผมขว้างลูกเบสบอลแบบไหน และสิ่งที่ผมต้องการคือสร้างความคิดให้กับเธอ ไอ้สิ่งที่เรียกว่าความเชื่อใจน่ะ ผมใส่ไปในลูกเบสบอลหมดแล้ว ผมถึงไม่สามารถถอยหลังได้อีก นี่คงไม่ดีสำหรับเราทั้งคู่ หากพวกเราผ่านมันไปไม่ได้ ก็ตัดภาพมาที่หน้าปัจจุบันนะครับ นีน่านั้นนะครับได้พูดขึ้นมาว่า เขาน่ะเป็นคนช่างสังเกตเธอว่าไหม ไม่ใช่แค่กับพวกเรา แต่กับเธอก็ด้วยนะ เคอร์เซ่ เข้าใจหรือเปล่าเนี่ย จากนั้นนะครับ เคอร์เซ่ก็ได้มีท่าทีที่เปลี่ยนไป เธอได้ลุกขึ้นมา ด้วยสีหน้าที่มุ่งมั่น เธอก็ได้พูดว่า ข้าจะเป็นคนรับลูกขว้างของเขาเอง ตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมานะครับ พระเอกนั้นได้ออกมาวิ่งตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะครับ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมวอร์มร่างกายในการฝึกครั้งต่อไป น้องพูดก็ได้บอกกับพระเอกว่า ไม่มีใครที่นี่ตื่นเช้ามาวิ่งแบบนี้หรอกนะ พระเอกได้ตอบกลับไปว่า ฉันเองก็ต้องเคาะสนิมออกบ้างนะ ขอโทษด้วยนะที่ต้องให้ออกมาด้วยตั้งแต่เช้าแบบนี้ จากนั้นนะครับก็ได้มีเท้าคู่หนึ่งที่ได้มายืนต่อหน้าพระเอก เธอนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เคอร์เซ่นั่นเอง เคอร์เซ่ได้พูดว่าให้ผู้หญิงรอแบบนี้มันไม่ดีนะ น้องพูดกับพระเอกก็ได้ทำหน้างง พระเอกได้ตอบกลับไปว่าเธอน่ะมาเร็วไปต่างหากล่ะ การฝึกโหดนั้นเป็นไปอย่างยาวนาน จนกินเวลาไปถึงสามวัน หลังจากฝึกโหดอย่างยาวนานนะครับ พระเอกนะครับได้ชมกับเคอร์เซ่ว่า ตอนนี้น่ะเธอพัฒนาขึ้นไปมาก ตอนนี้เธอให้ถุงมือสัมผัสกับลูกเบสบอลได้ก็พอ และต้องพยายามจับลูกเบสบอลให้ถูกวิธีด้วย ไม่งั้นเธอน่ะจะเป็นคนที่เจ็บตัวเอง เคอร์เซ่ได้พูดว่าเข้าใจแล้ว หลังจากสี่วันที่ฝึกมา ในที่สุดข้าก็เข้าใจถึงวิธีการขว้างลูกเบสบอลของเขา ไม่ใช่ว่าข้ามองไม่เห็นลูกเบสบอลของเขา แต่เป็นเขาที่ซ่อนลูกเบสบอลไว้ข้างหลังต่างหาก เทคนิคนี้นะครับมักจะใช้ในการแข่งขันใหญ่ๆ ในการแข่งเบสบอล ในขณะขว้างลูกก็จะเห็นเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของร่างกาย กว่าจะเห็นอีกครึ่งหนึ่งของร่างกายนะครับ ลูกเบสบอลก็ได้ถูกขว้างออกไปแล้ว เทคนิคนี้นะครับจะเป็นการซ่อนลูกเบสบอลอย่างสมบูรณ์แบบ ทำให้ลูกเบสบอลที่ขว้างออกไปนั้นไม่เพียงแค่เร็ว แต่ยังทำให้มองไม่เห็นอีกต่างหาก และยังเป็นเทคนิคขั้นสูงที่โลกใบนี้ไม่มีอีกต่างหาก ในขณะนั้นเองนะครับ เคอร์เซ่ก็ได้คิดว่า หากข้ารับลูกเบสบอลที่เขาขว้างมาได้ เขาก็จะขว้างลูกโดยที่ไม่มีใครสามารถตีได้เลย และประเทศนี้ก็จะไม่แพ้ใครอีก เพราะฉะนั้นแล้ว ข้าจะต้องรับลูกเบสบอลที่เขาขว้างมาให้ได้ จากนั้นนะครับลูกเบสบอลที่ถูกขว้างมาด้วยความเร็ว ก็สามารถถูกรับได้ด้วยเคอร์เซ่นั่นเองนะครับ เคอร์เซ่นั้นนะครับได้ตกใจกับตัวเองเล็กน้อยและได้คิดในใจว่าความรู้สึกนี้มัน ถึงแม้ว่าจะรับลูกไม่ถูกวิธี แต่ความรู้สึกสะท้านทั่วร่างกายของข้านี่มัน ความรู้สึกนี่มันดีจริงๆ จากนั้นนะครับพระเอกได้วิ่งเข้าหาเคอร์เซ่ด้วยความดีใจ แล้วก็มาบเข้าให้แม่ ร้ายจริงๆพระเอกของเรา จากนั้นนะครับพระเอกก็ได้พูดกับเคอร์เซ่ว่า ทำแบบนี้ต่อไป และอย่าลืมความรู้สึกนี้นะ ในขณะนั้นเองนะครับก็ได้มีสมาชิกทีมที่คอยดูอยู่ และสมาชิกตัวน้อยคนนั้นนะครับก็ได้แอบเชียร์อยู่ริมหน้าต่างว่า จูบเลย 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 จากนั้นนะครับพระเอกกับเคอร์เซ่ก็ได้เดินกลับไปประจำที่ของตัวเองนะครับ ระหว่างที่เคอร์เซ่กำลังเดินกลับนะครับ เคอร์เซ่ก็ได้คิดในใจว่า ไม่คิดเลยว่าเขาจะกอดเราแบบนั้น เป็นคนหยาบคายจังเลย เขาจะรู้ไหมว่าข้าไม่ใช่เด็กแล้วนะ แต่ก็นะ หลังจากความคิดนั้นสิ้นสุดลงไปนะครับ เคอร์เซ่ก็ได้หันกลับมายิ้มแก้มปริคนเดียว ปกติก็น่ารักอยู่แล้วนะครับ มายิ้มแบบนี้นี่เอาใจผมไปเลย หลังจากพระเอกของเราได้กลับมาประจำจุดของตัวเอง พระเอกก็ได้คิดในใจว่า อย่างที่คิดไว้เลย การกอดกับผู้หญิงในวัยเดียวกันกับตัวเองเนี่ย มันน่าอายชะมัด แต่มันเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำในทีม เออผมอยากบอกกับพระเอกจังเลยว่า ถ้าคุณพระเอกไม่อยากกอดนี่ เอามาให้ผมกอดก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ